กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world.
มิงกะลาบาครับผมท่านผู้ชมครับแปลว่าสวัสดีของคนพม่านะครับวันนี้เฮียซ้ง เล่งหงอยู่ที่เมืองหงสาวดีครับแม่เมืองนี้คนไทยใครๆก็รู้จักครับแต่มีอารยธรรมเรื่องพระพุทธศาสนายาวนานมากครับวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับเฮียซ้ง เล่งหงจะพาท่านผู้ชมครับไปไหว้พระไปทำบุญนะครับและไปหาของกินอร่อยของเมืองหงสาวดีรับรองว่าหงสาวดีของกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ในวันนี้สนุกแน่นอนครับไปชมภาพความสวยงามของวันนี้กันครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.
สนับสนุนการเดินทางโดยเที่ยวช้อปปิ้งฉลองปิดเทอมไหว้สามวัดดังของเกาะฮ่องกงพร้อมอาหารอร่อยสุดกับเมนูบะหมี่เกี๊ยวยักษ์และหมูแดงแชมเปี้ยนราคาเพียง 17,999 บาทเท่านั้นไดมอนด์ชายฮอลิเดย์เพชรแห่งการเดินทางบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทยเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไปเที่ยวย่างกุ้งหงสาวดีสี่เหลี่ยมไหว้เทพทันใจขอพรพระมหาเจดีย์ชเวดากองชิมเป็ดปักกิ่งและสลัดกุ้งมังกรราคาเพียง 15,999 บาทเท่านั้น
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world. ไปกินไปเที่ยว ทุกที่
ตอนนี้นะครับเฮียซ้ง เล่งหงอยู่ที่เจดีย์ชเวมอตอนะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันก็คือพระธาตุมุเตานี่แหละครับพระธาตุแห่งนี้ครับเป็นพระธาตุที่โด่งดังมากและเจดีย์แห่งนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็น1ใน 5 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพม่าเลยนะครับที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับเจดีย์แห่งนี้ครับสร้างมา 1,500 ปีครับและมีความสูงที่สุดนะครับในเจดีย์ของพม่าเลยคือ 114 เมตรครับ มีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งครับที่เป็นที่โด่งดังแล้วก็โจษจันกันจนทุกวันนี้นะครับก็คือว่าเมื่อประมาณสัก 95 ปีเนี่ยนะครับเจดีย์แห่งนี้ได้เจอกับแผ่นดินไหวครับปลายของยอดเจดีย์องค์นี้นะครับได้หักโค่นลงมาครับลงมาประดิษฐานอยู่ที่ด้านหลังของผมนี่นะครับความอัศจรรย์ของเจดีย์องค์นี้นะครับก็คือปลายยอดของเจดีย์ครับหล่นลงมาด้วยความสูงขนาดนี้ไม่แตกหักนะครับชาวพม่าก็เลยยึดถือเอาป ปลายเจดีย์นี้ประดิษฐานอยู่ณที่เดิมครับที่สำคัญก็เริ่มบูรณะใหม่และคนไทยเราเนี่ยนะครับพอทราบข่าวก็จะเดินทางมาไหว้ที่พระธาตุมุเตาแห่งนี้ครับวิธีการไหว้พระธาตุองค์นี้นะครับอธิษฐานเรื่องความมั่นคงเขาจะเอาก้านธูปเนี่ยมาเสียบมุมหนึ่งแล้วก็โค้งขึ้นไปยึดไว้อีกมุมหนึ่งโดยที่ก้านธูปไม่ต้องจุดอะไรเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นรากฐานความมั่นคงครับเช่นเดียวกับพระธาตุองค์นี้ที่หล่นมาจากความสูง100กว่าเมตรแต่ลงมาถึงนี่ยังประดิษฐานด้วยความมั่นคงอยู่ที่เดิมครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับสักการะพระธาตุมุเตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของเจดีย์องค์นี้ครับว่ามีอะไรให้เราชมมากมายเลยครับไปกันครับ
กินเที่ยว around the world
สวยงามมากเลยครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
ครับตอนนี้เฮียซ้ง เล่งหงอยู่ที่วัดใจขวายครับที่วัดแห่งนี้วันนี้เฮียซ้งเตรียมของมาทำบุญจากกรุงเทพมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปใส่บาตรแล้วก็ใส่ของแห้งนะครับที่เราเตรียมจากกรุงเทพมาให้พระสงฆ์ที่วัดแห่งนี้ครับไปกันครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
นี่
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก
โอ้วันนี้ทำบุญด้วยข้าวหมกไก่
ที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเตรียมของแห้งมาจากกรุงเทพด้วยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการฉันอาหารของพระที่วัดแห่งนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศของพระสงฆ์นะครับที่กำลังฉันเพลอยู่นะครับท่านผู้ชมครับที่วัดแห่งนี้ครับเป็นมหาวิทยาลัยของสงฆ์นะครับพระสงฆ์จากทั่วประเทศครับจะเดินทางมาศึกษาวิชาสงฆ์ที่วัดแห่งนี้มีพระสงฆ์มาร่ำเรียนอยู่ตอนนี้ประมาณ600องค์ครับและกำลังฉันเพลอยู่นี้นะครับวันนี้เห็นว่ามีเจ้าภาพนะครับนำเงินมาถวายในการเลี้ยงเพลในวันนี้ด้วยอาหารที่เลี้ยงวันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่ครับเป็นข้าวสวยของเราเนี่ยนะครับผสมกับข้าวหมกไก่ที่ผสมผงกะหรี่เป็นสไตล์อาหารของทางพม่านะครับการฉันเพลของที่นี่นะครับฉันแบบง่ายๆครับก็คือมีข้าวนะครับแล้วก็มีน้ำซุปหรือน้ำแกงเนี่ยสักหนึ่งถ้วยแล้วก็มีอาหารอีกสัก 2-3 อย่าง ผมว่ามองดูเรียบง่ายครับ แล้วก็เป็นวิธีการดำรงชีวิตของพระสงฆ์ที่วัดใจขวายแห่งนี้ครับ รายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ครับ ขอมอบปัจจัยนี้ให้แก่วัดใจขวายครับ
ယံဗန္တိ
เตยังบันเต
တိတရဏေနသဟ
ติเตเรนะฮะ
ပင်စသီလံ
เตสรดีนัง
သမာဓိယာမ
สนาธิยามะปานี้
ရှင်ဘုရား
สิงกยา สาธุ สาธุ สาธุ
ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว
ก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อนะครับ ไปพบกับความรู้ทางการเงินกับลิสซิ่งกสิกรไทย สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย การทำลิสซิ่งในกรณีที่ธุรกิจต้องการซื้อรถใช้ในกิจการดีอย่างไรครับ
ครับผมครับในรูปของนิติบุคคลเนี่ยนะครับถ้าจะซื้อรถใช้ในกิจการก็มีทางเลือกหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อรถยนต์ได้เงินสดนะครับแต่ต้องใช้เงินจำนวนมากเพราะว่าปกติแล้ว กิจการจะซื้อรถใช้หลายคันนะครับเพราะว่ามีวัตถุประสงค์ในการใช้เนี่ยหลากหลายนะครับทั้งเป็นรถประจำตำแหน่งรถใช้ในเชิงพาณิชย์ต่างๆนะครับหรือว่าเช่าซื้อก็คือการทำ finance หรือ hire purchase เนี่ยนะครับมีเงินดาวน์ 20% 25% ผ่อนชำระ 4 ปี 5 ปีนะฮะดอกเบี้ยคงที่นะครับแต่อีกตัวหนึ่งครับที่คนมักจะสับสนระหว่างเช่าซื้อกับตัวนี้คือ leasing นะครับเหมาะกับนิติบุคคลหลายอย่างครับข้อแรกครับนิติบุคคลที่มีกำไรเยอะ และต้องการนำค่าเช่าเนี่ยไปหักเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทเพื่อประโยชน์ทางด้านภาษี leasing เนี่ยก็เหมาะกับบริษัทที่ทำกำไรต้องการซื้อรถใช้ในกิจการและหักภาษีมากกว่าซื้อเงินสดหรือว่าเช่าซื้อเพราะว่า leasing เนี่ยค่าเช่าสามารถหักได้ตามจริงไม่เกินกว่า 36,000 บาทนะครับซึ่งอันนี้ครับก็ทำให้ต่อระยะเวลา 60 เดือนเนี่ยสามารถหักภาษีได้ถึง 1,960,000 บาทซึ่งจะมากกว่าการซื้อด้วยเงินสดหรือเช่าซื้อซึ่งหักค่าเสื่อมราคาได้แค่ 1 ล้านบาทนะครับนอกจากนั้นครับบางบริษัทเนี่ยที่เป็นบริษัทที่ซื้อมาขายไปอย่าง trading firm หรือบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะครับจะมีนโยบายไม่ซื้อทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อรถยนต์ด้วยเงินสดหรือว่าทำเช่าซื้อหรือว่าไฟแนนซ์ทั่วไปได้ต้องทำ leasing เพราะ leasing เนี่ยมันเป็นการเช่ารถประเภทหนึ่งซึ่งจะไม่ปรากฏสินทรัพย์ในงบดุลของบริษัทจะปรากฏเป็นการเช่า รถยนต์ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายค่าเช่ารถเนี่ยอยู่ในงบกำไรขาดทุนเท่านั้นซึ่งตอบโจทย์ของธุรกิจซึ่งเป็นซื้อมาขายไปหรือว่าธุรกิจที่เป็นธุรกิจข้ามชาติซึ่งไม่มีนโยบายในการบันทึกทรัพย์สินได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ขอแนะนำตัว leasing นะครับสำหรับนิติบุคคลนะครับที่มีกำไร ต้องการหักภาษีเยอะๆนิติบุคคลที่เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปไม่ต้องการบันทึกทรัพย์สินนะครับและนิติบุคคลประเภทข้ามชาติซึ่งมาทำธุรกิจในประเทศไทยแต่ไม่ต้องการซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวเองต้องการเช่า leasing จะตอบโจทย์กลุ่มนี้ได้ครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.